อร่อยมาก เป็น lamb ที่อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม เป็นหนึ่งใน lamb ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมา Cooking perfect. Your lamb very nice. One of the best อะ อูโมร้านมิชลินสตาร์ที่ย่างแกะได้อร่อยที่สุดเท่าที่เชฟเคยกินมาเลยค่ะ
ร้านนี้อยู่แถว Oxford Circus มาทานหลังช้อปปิ้งได้ค่ะ
เที่ยงวันนี้เพนนีจะพาไปทานร้านมิชลินน้องใหม่ที่เพิ่งได้รับรางวัลสดๆร้อนๆ เน้น Open Grill Wood Flame จะอร่อยขนาดไหนตามไปดูได้ในอร่อยลอนดอนค่ะ
ถ้ามาร้านนี้แนะนำให้นั่งเคาน์เตอร์นะคะ เพราะเป็นร้านเล็กๆ จะเห็นเชฟเขาทำอาหารแบบใกล้ๆ ปิ้งย่างแบบนี้ไม่ต้องกลัวร้อนหรือหัวเหม็นนะคะ ระบบดูดควันเขาดีค่ะ
เชฟพราด้านะคะ เคยทำงานอยู่ที่ร้านเอนโดร้านซูชิชื่อดังของอังกฤษนะคะ โดยเชฟเอนโดคัตสึโตชินะคะ เป็นมิชลินสตาร์รีสอร์ทนะคะ ก็เขาทำอยู่เขาบอกเขาทำมา 9 ปีนะคะ เขาก็เลยได้inspiration มาทำที่นี่นะคะ มี ingredients เป็น Japanese มากมายนะคะ ชื่อเก๋ไก๋นะคะ Prada Miller Prada เชฟ Prada skill การแต่งจานบีบๆอย่างเงี้ย ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆไม่ง่ายนะคะ ลองมาทำกันเองทำไม่ได้กันเป็นแถวนะคะ ต้องทุกอย่างต้องมีการฝึกฝน นี่ผ้าเช็ดมือนะคะ กินไม่ได้ อย่าเผลอกินนะคะ วันนี้เราทานเซต lunch menu นะคะ มี 3 คอร์ส ก็มีstarter สลัด แล้วก็มี main 3 คอร์สนะคะ 60 ปอนด์ ถ้าใครอยากเพิ่ม dessert เป็น 4 คอร์สนะคะ ก็เป็น 76 ปอนด์นะคะ นี่ก็เป็น welcome 2อย่างนะคะ เป็นขนมปัง อันนี้เหมือนดูได้ Japanese influence นิดนึงนะ มีซันโชที่ปลูกนอกลอนดอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ออนจูนะคะ เป็นไก่ฝรั่งเศส อันนี้น่าจะเป็นโชกุปัง โชกุปังกรอบ
ออนจู chicken มาในแบบ lollipop เสียบไม้ น่าทานจังค่ะ เดี๋ยวมิชลินมื้อนี้เพนีจะมาแนะนำเครื่องดื่มเวลามาทานอาหารที่อังกฤษกัน
วันนี้สั่งเป็นแชมเปญอังกฤษนะคะ ก็มาจากซัสเซ็กซ์ชื่อ Rathfinny นะคะ เขาดูแค่ Single Vintage เท่านั้นนะคะ เขาไม่ทำเป็น blend นะคะ อันนี้เป็น 2018 นะคะ ก็ทำจาก Sussex Made in England นะคะ Sparkling ของอังกฤษเนี่ยทีนี้ว่าเดี๋ยวนี้มันอร่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นมาอังกฤษนอกจากแชมเปญแล้วนะคะ ยังแนะนำให้กิน Sparkling ของอังกฤษด้วยค่ะ อันนี้เป็น Blanc de Blancs นะคะ Blanc de Blancs ก็คือทำจากองุ่นขาวล้วนนะคะ ใช้แก้ว Spiegelau นะคะ ร้านมิชลินก็ใช้ Riedel Spiegelau นะคะ ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เวลาจับแก้วแชมเปญนะคะ ให้จับก้านนะคะ มันจะได้ไม่เสียอุณหภูมิ เพราะว่ามือเราร้อน พอจับแก้วเดี๋ยวแชมเปญมันจะอุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาดื่มแชมเปญจับก้านนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมของร้านมิชลินนะคะ ที่เขาจะ age เนื้อปลานะคะ เมื่อก่อนเขา age แต่ beef เนอะ age ก็เหมือนถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้มันรสชาติเข้มข้นเปลี่ยนมิติของรสชาติแทนที่จะทานแบบสดๆนะคะ เหมือนอะไรแดดเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ Thank you. Starter ของเซต lunch นะคะ เป็น Hampshire trout ปลาเทราเนี่ยคล้ายๆปลาแซลมอนนะคะ มันเป็นเพื่อนกันตระกูลเดียวกัน แล้วก็สีส้มพอๆกัน ก็อาจจะถ้าดูไม่รู้หรอกปลาเทรามาจากแฮมเชียร์ปลาเนี่ย age 15 วันนะคะ ปกติปลาเนี่ยจะไม่ age เหมือนเนื้อนะคะ เนื้อนี่ age แบบ 45 วันนะคะ ประมาณนั้น แต่ปลาเนี่ยเขาจะ age แบบต่ำกว่านะคะ ก็ age เพื่อให้มันรสชาติกระชับขึ้นนะคะ แล้วเนื้อมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ถ้าใครมาเมืองนอกนะคะ เมืองไทยก็มีแล้วนะคะ คน age ปลา มันคือการถนอมอาหารนะคะ ข้างบนเป็นแคเวียร์เพนนี่ไม่เคยเจอ age caviar มาก่อน 3 months age caviar คืออยู่ในอุณหภูมิ-1ประมาณ 3 เดือนนะคะ ความแตกต่างระหว่าง caviar age กับไม่ age นะคะ age เนี่ยก็จะปริมาณน้ำน้อยกว่า ซึ่งเป็นปกติของ age ทุกอย่างอยู่แล้ว ปริมาณน้ำมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจะได้รสชัดขึ้นนะคะของ caviar แล้วก็ตกแต่งด้วย shiso flowers นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ตะเกียบแบบเกาหลีนะคะ ปลายเป็นแบบอย่างนี้ ฝรั่งไม่รู้จะใช้เป็นหรือเปล่านะ มันคีบยากเหมือนกันนะคะเนี่ย มันเหมือนกิน smoked salmon น่ะ คือเนื่องจากมันเอชมาแล้วนะ รสชาติมันก็จะมีแบบเข้มข้น เค็มๆนิดนึง เนื้อแน่นๆนะคะ ถ้าใครเลือกไม่ถูกนะคะ เวลาทานเซต lunch จะเลือกแอลกอฮอล์แบบไหนนะคะ ง่ายที่สุดเลยเพนนี recommend อะไรที่เป็น sparkling นะคะ ก็เนี่ยค่ะแชมเปญหรือว่า English sparkling นะคะ แนะนำค่ะ แก้วเดียวจบทุกมื้อนะคะ ทานได้กับทุกอย่าง เหมือนโค้กนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ sparkling เช่นเดียวกันค่ะ
เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเป็นแบบเพนนีชอบดูเชฟเวลาเขาเตรียมอาหารให้ค่ะ
Plating Station นะคะ เขาก็จะเตรียมทุกอย่างไว้ในถาดเล็กๆ แล้วก็จะได้จัดจาน คือทุกอย่างต้องพร้อมอยู่ในจานแล้วนะคะ จะไม่มีการ cooking หรือทำอะไรต่อ ทุกอย่างพร้อมที่จะวางบนจานนะคะ ทุกอย่างก็จะ plate เขาเรียกว่า heat lamp นะคะ ก็เป็นไฟ ที่ช่วยเก็บความร้อนนะคะ จะทำให้อาหารเนี่ยยังอุ่นอยู่ตลอดขณะที่เขาจัดจานนะคะ ก็จะเห็นว่าไฟส่องแต่ละจานนะคะ 3 จานก็ 3 ไฟนะคะ อาหารจะได้อุ่นตลอดการ plate นะคะ ไม่เย็นลง เพิ่มความอุ่นนะคะ มันร้อนมากๆค่ะ heat lamp เป็น garden salad นะคะที่เชฟให้มา เขาบอกว่าส่วนผสมของ dressing มีมิโซะประกอบนะคะ มีอะโวคาโดนะคะ มี asparagus slice บาง แล้วก็มีเป็น mixed leaf นะคะ mixed leaf ก็มีfrisée rocket นะคะ สีม่วงๆ น่าจะเป็น amaranth นะคะ ก็ amaranth จริงๆ ไม่ได้มีรสอะไรมากนะคะ เพนนีว่ามันสวยดีเอาจริงๆ มันก็เลยได้อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราคลุกกับน้ำสลัด ตอนนี้ก็เป็นหน้า asparagus นะคะ อาจจะลวกมานิดนึงเนาะแล้วก็หั่น เนื่องจากร้านนี้นะคะก็เน้น Open wood flame นะคะ เขาก็มีการ char ถั่วมาด้วยนะคะทำให้เราเวลาทานเนี่ยแบบได้รสแบบ smoky นิดนึงนะคะ ก็เพิ่มมิติให้กับสลัดปกตินะคะ ที่มันจะมีแต่รสผัก เมื่อกี้ทานก็แบบเฮ้ยทำไมมีได้รส smoky นะคะ ก็เลยคีบขึ้นมาก็เจอ เขาแบบเหมือนย่างถั่วนะคะ ให้มันเกรียมนิดนึง เราก็ได้กลิ่นพิเศษเวลาทานสลัดไปด้วยนะคะ ปลาที่นี่ age หมดนะคะ lamb ก็ age แต่เนื้อวัวไม่ age นะคะ เนื้อที่นี่เขาใช้เนื้อฮาโกจิมะนะคะ A4 ปลา Wild Bass นะคะ age 6 วัน Main course นะคะ เราก็สั่งมาทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ ในเซตร้านเขามีให้เลือกทั้งปลาและเนื้อนะคะ เราก็เอาปลา 1 เนื้อ 1 อันนี้เป็น Wild Sea Bass นะคะ ปลา age 6 วันนะคะ ส่วนซอสก็มาจากfresh green almonds นะคะ ส่วน top ก็คือเป็น watercress นะคะ watercress ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เมืองไทย เมืองไทยหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะ เขาไปเรียกอะไรไม่รู้ว่า watercress นี่คือ watercress นะคะ watercress อังกฤษขมมาก ขมมากๆ ปลามีการ age นะคะ รสชาติมันก็เหมือน concentrate ขึ้นนะคะ lamb นะคะ age 33 วัน เป็น lamb Cornish นะคะ ก็เป็น local lamb จากอังกฤษนะคะ ซอสมีสีแดงๆนิดนึงก็เป็น beetroot ส่วนสลัดผักอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีเป็น onion chutney อยู่ข้างบนนะคะ ส่วนที่มีผสมของ onion chutney เนี่ยจะมีมะนาวชนิดพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งเพนนีเกิดมาไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ เขาเรียก cedro นะคะ มันเหมือนมะนาวเหลืองนะคะ แต่เขาบอกว่ากลิ่นมันจะหอมมากกว่ามะนาวเหลือง ลูกมันใหญ่นะคะ ก็น่าสนใจมาก อีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นในจานนะคะ นอกจาก watercress นะคะ ก็คือพริกอันนี้ อันนี้เพนนีเกิดมาก็ไม่เคยกินนะคะ มันคือ friggitelli pepper นะคะ พริกชนิดหนึ่งนะคะ ก็เขาบอกว่าคล้ายๆ Padron pepper Padron pepper คือพริกของสเปนนะคะ มันไม่เผ็ด แต่อันนี้เขาบอกว่ามันจะเผ็ดกว่านิดนึง เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ปลานี่แบบ cook to perfection มาก คือตัดเรารู้เลยอะว่าอร่อยแน่นอนค่ะ มันหอมอ่ะ ปลาทอดเฉยๆมันไม่หอมแบบนี้ค่ะ มันมีกลิ่นแบบย่างกับไฟอย่างเงี้ยมันแบบ หอม ทานกับซอสนิดนึงนะคะที่มีส่วนผสมของ Green Almond Pepper นะคะไม่รู้เผ็ดเปล่าเดี๋ยวลองดู กลัวเผ็ด
Can you please sort out table for me?
จิบจอยไม่เผ็ด <laughs> ความชัวร์ นี่ก็เป็น light lunch ที่ดีนะคะ เปลือกกรอบมากเปลือกปลากรอบมาก ย่างดีมากนะคะเปลือกกรอบ Cook to perfection Wild Bass เนี่ยมันก็เหมือนแซลมอนกับ Wild Salmon นะคะก็จะราคาสูงกว่านิดนึงนะคะแล้วก็เนื้อเนี่ยรสชาติมันจะมีความเหมือนชัดมากกว่าเข้มข้นมากกว่านะคะ ถ้ามีโอกาสได้มายุโรปนะคะแล้วเขามี Sea Bass นะคะน่าสนใจแนะนำให้สั่งเปลือกกรอบมากย่างดีมาก ฝีมือนะคะฝีมือ จานเนื้อนะคะก็เป็น Age 33 วัน lamb Cornish lamb ด้วยนะคะ อันนี้ก็ดูเป็นแบบเอาเข้าปากได้เลยไม่ต้องหั่นนะคะ แต่เนื่องจากเราอยู่ในร้านมิชลินนะคะเดี๋ยวเราจะต้องหั่นนิดนึงนะคะจะได้ดูมีมารยาทนะคะไม่ได้อยู่ในสเต็กเฮาส์ซอสแดงๆก็เป็นบีทรูทเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกินก่อน อร่อยมาก เป็น lamb ที่อร่อยมากค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆคะมาอร่อยที่สุด เป็นหนึ่งใน lamb ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมา Cooking perfect perfect perfection นะคะ Your lamb very nice.
Thank you.
One of the best อะ Very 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 nice. อร่อยมากอ่ะ เรท33 วันนะคะแล้วก็ทำสุกแบบ perfect มากชมพูชมพูและเลือดทุกอนูทานไปแบบไม่ได้นองเลือดนะคะถ้าใครกลัวแล้วก็ไม่เหม็นใครที่กลัวเหม็นไม่เหม็นนะคะทานเข้าไปปุ๊บกัดเหมือนเนื้อไก่เลยนะคะคือแบบกัดง่ายๆไม่ต้องเคี้ยวอะไรมากเลยแล้วก็แบบ เฮ้ยมันอร่อยมาก อร่อยจริงๆแบบ เฮ้ยแบบไม่เคยกินแหลมอร่อยขนาดนี้ เนื่องจาก lamb นะคะมันเป็นเนื้อที่มี character ที่มีรสของมันนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นผักเคียงก็ต้องมี character เช่นหัวหอมก็มี character นะคะ Very nice. ใครที่ รังเกียจหัวหอมอะไรอย่างงี้ดีกว่าอันนี้มีความเป็นหอมแต่ว่ามันเหมือน หัวหอมเนี่ยเป็น ผักที่แบบ น้ำตาลเยอะมากถ้าเอาไปทำแบบ ถูกวิธีนะคะมันก็จะแบบหวานอร่อย แล้วก็นุ่มๆแบบ อร่อยมากอ่ะ ดูดิกินเปล่าๆมันไม่เดือดร้อนอ่ะ เมื่อกี้พูดถึงมะนาวใช่ไหมคะ ที่เหมือนคล้ายๆเลมอนนะคะ เมื่อกี้กินสลัดในนี้ก็ได้กลิ่นชัดมาก นี่นะคะ เป็นซอสบีทรูทนะคะ มะนาวที่อยู่ในนี้นะคะ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ใน onion chutney นะคะ มันหอมมาก คือเรากินหัวหอมแต่เราได้กลิ่นมะนาวนะคะ เพราะว่ามันเป็นมะนาวพิเศษ ที่มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษ คือมันหอมจริง กินแยม onion แต่หอมมะนาว อร่อยมาก จานนี้แบบปรบมือให้ มันดูไม่มีอะไรนะ แต่แบบทุกอย่างเหมือนผ่านการคิดมาแล้วว่าแบบทุกอย่างกินแยกกันอร่อย พอกินด้วยกันมันเหมือนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ใครขาเนื้อลองดูนะคะ แนะนำ อร่อยมากโคตรอร่อย ใน station จัดจานนะคะ เขาก็จะมีเนี่ยมี buckwheat ด้วย อันนี้เป็น toasted buckwheat นะคะ ที่เขาแบบคั่วนะคะ ให้มันกรอบ แล้ว buckwheat มันมีความหอมของมันอยู่แล้วนะคะ toasted buckwheat ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมเนาะเพนนีเห็นที่หลายร้านมิชลินนะคะ เขาใช้กัน ใครที่ตามหา ingredient ใหม่ๆ มาตกแต่งจานนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เลวเหมือนกันนะคะ ว้าว it's massive
It's this one. So this is a type of citrus called cedro.
cedro นะคะ
It's very aromatic.
ใหญ่มาก cedro นะคะ ก็มาจากอิตาลีตอนใต้นะคะ เขาบอกว่าน้ำรสชาติคล้ายๆส้มโอนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีน้ำเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนใช้ก็ใช้ผิวนะคะ cedro นะคะ จากตอนใต้ของอิตาลีค่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะคะ ลูกใหญ่มาก เพนนีถามว่ามะนาวอันนี้ cedro นะคะ กับ Amalfi lemon คือมาอิตาลีเหมือนกันเนาะ อันไหนแพงกว่า เขาบอกว่าแพงพอกันนะคะ เป็นชูครีมนะคะ petit four นะคะลาวานะคะ ลาวา Barsac sweet wine from Bordeaux นะคะ เป็น filling อยู่ในนี้ เป็นไส้ด้วยนะคะ พอทานแล้วรู้สึกเลยว่ามันมีเหล้าแต่มันอร่อยอะ่ะก็ตกคนละประมาณ 3,000 บาทนะคะ ก็ได้ sparkling แก้วหนึ่งนะคะ เมืองไทยกินยังไม่ได้อย่างนี้เลยค่ะ คุ้มค่านะคะ คุ้มค่าเสร็จละ ลอนดอนยังมีของอร่อยอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ